มึงมองหาอะไรอ่ะ ขยะก็อยู่ส่วนขยะไปดิ
อุ้ยแรงอ่ะ
กูก็ว่างั้นแหละ แหมมีแฟนแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะ แหมมึงก็ พี่โต้เขาก็ออกน่ารักพ่อหนุ่มไมโครเวฟเวอร์มึง เออเนี่ยมึงไปเดินถนนคนเดินเป็นเพื่อนกูกับพี่ส้มหน่อยดิ
ได้ไป
ดีมาก
ฮัลโหลค่ะแม่
ว่าไงลูก
ไม่มีอะไรหรอกหนูคิดถึงเฉยๆเชียงใหม่หนาวมากไหม
หนาวมาก แต่สวยมากเลย อยากให้ณัชชาลองมาอยู่
หนูก็อยากอยู่กับแม่เหมือนกัน
ณัชชาเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่มีอะไรค่ะหนูเป็นหวัดเฉยๆ หนูไม่กวนแม่แล้วแม่ไปทำงานเถอะ
โอเค แม่รักณัชชานะ มีอะไรบอกได้เลย
อืมหนูก็รักแม่เหมือนกันโชคดีนะคะ
ไอ้แค่พี่ไม่เลยจะถาม
เออมีอะไรเหรอคะพี่ต้น
แกมี contact นัชชาไหม
มีแต่พี่จะเอาของมันไปทำไม
ไม่มีอะไรอ่ะพี่แค่เห็นแกไม่ชอบมันพี่เลยอยากรู้ว่ามันเป็นใคร
เอแคร์ไม่ชอบมันอะไม่ให้ได้ไหม
อ่านะพี่สัญญาพี่จะทำตามที่ไอ้แคร์บอกทุกอย่าง
พี่สัญญาแล้วนะ
สัญญา
โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ต้น
ไม่ยุ่งด้วยดีกว่า
เฮ้ยช่วยด้วย นัชชาใจเย็นๆพี่อยากคุยกับเราจริงๆเดี๋ยวพี่ปล่อยมือ พี่เรายังคุยกับพี่ก่อน ปล่อย โอ้ยอีเหี้ย
อ้าวพี่ต้น พี่ต้น อ่ะอ้าว เอ๊ะนั่นมันนัชชานี่ หรือว่า
ฮัลโหลค่ะคุณเพื่อนว่าไงคะ
มึงคือวันเนี้ยตอนกูกลับบ้านใช่ไหมกูเห็นพี่ต้นเว้ย
ฮะได้ไงอะมึง
โอ้กูไม่รู้แต่แต่แต่กูเห็นเขาอยู่ในซอกกับอีนัชชา
มึงแน่ใจเหรอ
กูแน่ใจค่ะ กูไม่โกหกมึงหรอกค่ะ กูคบกับมึงมาห้าปีแล้วเนาะ
มึงกูว่าแหละช่วงนี้พี่ต้นไม่ค่อยสนใจกูแชทก็ตอบช้าชวนไปไหนก็ไม่ค่อยอยากไปด้วย
หรือว่าโดนอีนัชชาอ่อยอ่ะ
เออมึงจริงดีนะเนี่ยแม่งไม่อ่อยพ่อกูด้วยเกินไปแล้ว
อุ้ยแรงอ่ะ
ไม่หรอก มึงพรุ่งนี้เรียกมันมาดักตบดีไหม
เออ ก็ดีนะมึง
โอเคโอเคงั้นเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
โอเคจ้ะเจอกัน
จ้ะ มึงทำอะไรกับพี่ต้นอยู่ในซอย
โอ๊ย กูไม่ได้ทำอะไรเขามายุ่งกับกูเอง
กูไม่เชื่อปูเป้พูด
แต่กูเห็นพวกมึงสองคนอะอยู่ด้วยกันสองต่อสองนะ
ไม่คือเขาฉุดกูเข้าซอก
ตอแหลปะ
มึงอ่ะล่าน่ะ เห็นแก่ตัวเพื่อนเจอเพื่อนกูตบแน่
วอนมือวอนตีนจะแล้วมึง
โอ๊ยแค่แค่เราขอโทษ
โอ๊ยอีที่นี่คอนมือคอนตีนกูจังวะ
เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ย พวกมึงหยุดได้แล้วถ่ายคลิปไปหมดแล้วนะ ถ้าพวกมึงไม่ไปตอนนี้กูแจ้งตำรวจ
เชี่ย
เชี่ยแล้วรีบไปกันเถอะมึง
แน่ เฮ้ยเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรขอบขอบคุณที่มาช่วย แกคือหยกที่อยู่ห้องเดียวกันกับเราใช่ไหม
ใช่ จริงๆแล้วเราก็คือมีนด้วย
ไม่ดิ แกจะเป็นมีนได้ไง มีนอยู่เลยไม่ใช่หรอ แล้วแบบคือมีนอะรู้เรื่องของเรามาตั้งแต่ต้นจนจบ แต่แกอะไม่ไม่มาช่วยอะไรเราเลย
จริงๆเราก็อยากช่วยแกมาตลอดนะ แต่เราก็กลัวพวกนั้นจะมาทำเราเหมือนกัน แต่ต่อไปนี้เราจะปกป้องแกแล้วนะ
ไม่คือเราไม่เชื่อ ขอดูหลักฐานหน่อยได้ไหม เฮ้ยจริงด้วย แล้วต่อไปนี้เราจะทำยังไงกันดี
งั้นพรุ่งนี้เราเก็บรวบรวมหลักฐานไปแจ้งตำรวจไหม
เอ้ย ได้ดิ โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
โอเค บ๊ายบาย
เฮ้ยแกชื่อนัชชาใช่ปะหยกใช่ปะ เราโบเพื่อนในห้องแกนะ
อืมเราจำแกได้
อ๋อคือแกเราเห็นว่านัชชามีปัญหาแล้วแบบเราอยากช่วยมาตั้งนานแล้วแต่เราไม่กล้าเห็นหยกด้วยเราก็เลยแบบอยากสนิทแล้วก็ช่วยแกแก้ปัญหา
ขอบคุณนะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก เรารับแค่น้ำใจก็พอ ไม่อยากให้แกลำบากอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรพ่อเราเป็นตำรวจนี่ด้วย
เฮ้ยงั้นก็ดีเลยดิ
เออ อ้าวโยก กำลังดูกฎหมายอยู่เหรอ
ใช่ เราจะได้รวบรวมหลักฐานไปแจ้งความกัน
อ๋อ ดีเลย แล้วโบพูดว่ากฎหมายมีอะไรอย่างไรบ้างนะ
ลองแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอความช่วยเหลือ เช่น สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือสายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ โดยบอกรายละเอียดที่เกี่ยวกับผู้กระทำ เวลาที่เกิด สถานที่เกิด หรือข้อมูลอื่นๆที่เราทราบ
หลังจากนั้นณัชชา หยก และโบได้เป็นเพื่อนรักกันและใช้ชีวิตตามปกติ ส่วนต้นได้ถูกรับตัวเข้าสถานฝึก เอแคร์และปูเป้ถูกไล่ออก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรที่เราทำไว้กับคนอื่น สักวันเราจะโดนเอง เพราะฉะนั้นอย่าบูลลี่คนอื่นด้วยคำพูดหรือการกระทำ